อย่างงี้ก็ไม่ไหวด้วยลูก ฮะ จริงๆมึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้ยี่ผายตายนะ กูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอะ ไงงัดไม่ไหวก็ถอยออกมาไอ้หนู ทำไมยังไงก็ ค่อยๆโอ้โห ทิพายมันหักก็เมื่อไหร่วะน่ะ
สวัสดีครับ นี่คือช่อง leeongame และนี่คือเกม HOK Honor of King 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 ต้องขอบอกเพื่อนๆนะครับว่าต่อไปนี้ผมคงไม่ได้อัดตัว ROV แล้วนะครับ เพราะว่ามันเกิดจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ เพราะว่าผมนั้นเล่น ROV มาตั้ง 7 ปี 8 ปีแล้วนะครับทุกคนมาก มันจุดอิ่มตัวจริงๆอ่ะ แล้วตัว ROV นั้น
You are in the mid lane.
มันอัปเดต เกมไฟล์ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า ตัวระบบนั้นไม่ค่อยจะมีอะไรใหม่เลยนะครับที่เข้ามา ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงดีนะ ถ้าไปเล่น LOL ก็หาคนเล่นได้น้อยนะครับ ก็เลยคิดว่ามาเล่นต้นฉบับตัวของ ROV นั่นก็คือ HOK ดีกว่า แล้วพอได้ลองเล่นเนี่ย โอ้โห ยกนิ้วให้เลย เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัว nuwa นะครับ ผมได้ลองเล่นตัวที่เหมือนนาตาย่าไปแล้วนะครับ ซึ่ง skill มันก็เหมือนกับนาตาย่า แต่ว่า มันไม่มีความท้าทายอ่ะ เล่นตัว nuwa ดีกว่า ซึ่งมันเหมือนกับว่ารวมตัว ดีเลกแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ชื่ออะไรนะที่เป็น tank warp ได้ ผมลืมชื่อแล้วนะครับ ก็ขออภัยทุกคนนะครับ มันเหมือนกับว่ารวมหลายตัวไม่ได้ตัวเดียวกันครับ แล้ว skill มันมีตั้ง4 skill อ่ะ มันก็เลยเกิดความท้าทายในการเล่นนะครับ พอเล่น HOK แล้วมาติดใจ อ่ะ มา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ทีมของผมเป็นคนไทยคนเดียวนะครับ และอีกฝั่งก็มีคนไทยเช่นเดียวกันนะครับ ชื่อซันนี่เลิฟนะครับ มา วันนี้คนไทยจะตีกันเองก็วันนี้นะจ๊ะ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ มีอะไรไม่ต้องพูดไม่ต้องจาครับ ตีกันเลย แต่ว่ามาตีกันในป้อมนะจ๊ะ อย่าตีกันนอกเกมนะ จ๊ะ
Welcome to Honor of Kings.
เอาแหละ เริ่มต้นมา
You are on the red side of the map. Years for this Enemy minions will arrive in 5 seconds.
เพื่อนๆในกลุ่มก็บอกว่า
I trained 10 years for this match.
โอ้ ฉัน ได้ฝึกฝนเกมนี้มา10 ปีแล้ว แมตช์นี้ <coughs> อ้าว <coughs> ฮะ
You thought you'd overcome the darkness,
เฮ้ โอ้ฮัลโหล
but doubt continues to eat at your heart.
อ้าว ใครไปอยู่ด้านซ้ายบนแล้วน่ะ ฮัลโหล ไม่มีใครป่าหรือ นายคนป่าไม่ใช่หรือพ่อนินจา เอาละครับ เริ่มต้นมาก็ปวดหัวอีกแล้วครับโอ้หนักกว่า ROV อีก ซึ่งเกมนี้ก็รวมเพื่อนๆไว้หลายเชื้อชาตินะครับแหม
These vermin
อ้าวไปยุ่งกับป่าเขาอีก โอ้โห งานนี้ต้องไปช่วยแล้วต้องไปช่วยแล้ว เอายังไง โอ้ได้ first blood แล้วก็ตุยหลีเย่ <laughs> โอ้เอ้ยทำไมไม่อยู่ป่าจ้าทำไมไม่ฟาร์มก่อน แม่เสียดาย warp จริงๆเลยอุตส่าห์มาช่วย เอาละครับ กลับมาตรงเลนกลางครับมา
I could wipe this world clean
อ้าว เพื่อนเราตุยไปแล้วหนึ่งคน
with a wave of my
ตอนนี้ทีมเริ่มแจกแล้วครับ เอาละป่าของเรากลับมาฟาร์มแล้วครับมาแห่ สุดยอดจริงๆ อ้าว ตอนนี้ป่าเราโดนปวดแล้วครับ ป่าเราครับ จะมีใครดูแดงให้ไหมไม่มีครับแม่ซึ่งตัวผมก็เป็น mage นะครับ ไปดูให้ไม่ได้นะครับ น่าจะโดนเอาแดงมาแล้ว เอาป่าขึ้นไปด้านบนแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ support เราตุยลีเย่ไปแล้วครับ แล้วทำไม support เรา โอ้โห แม่แต่ป่าเราเก็บได้ไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตายไปหนึ่งตัวเช่นเดียวกัน ตอนนี้ ตัวข้างล่างนะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะชื่อโมทอสนะครับ โมทอสจริงๆด้วย เอาโมทอสโดนกด โอ้โห เรียบร้อยครับ งานนี้โอ้ว้าไปว้ามาเป็นอมตะอยู่ในวงแหวนเวทนะครับว่าตัวนี้ อีกฝ่ายก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ <coughs> แต่ดูคุ้นๆอยู่ในเนี่ย ทำไมจ้าทำไมจ้าเขามาหาพี่ไม่ได้หรอก พี่ฝึกฝนตีป้อมมาเยอะน้อง อ้าว carry เราที่มี skill เหมือนยอนนะครับ โดนตุยลิเย่ไปเรียบร้อยครับมา อ้าวนายมอทอสกลับมาแล้วมอทอส <coughs> เดี๋ยวขอเวลาไปศึกษาชื่อก่อนนะครับทุกคน เรียกแบบ ROV ไปก่อนแล้วกัน เพราะมันก็คือเกมเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าคนละเวอร์ชันกันนะครับ เอาละมา โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยป่าเราเอาเรื่อง โอ้โหป่าเราเอาเรื่องครับมา โอ้ยไม่ไหวทำไมไม่ออกมา โอ้โห นอนไปเรียบร้อยครับมา แทนที่จะ warp เข้ามาหาป้อม เรียบร้อยไปเลยทีนี้ เอาละครับ เดี๋ยว warp ไปลงช่วยด้านล่างก่อนเอาละมาละมาละ มาแล้วเพื่อนมาแล้วมอทอสมอทอสมาแล้วมอทอสหนีไป นี่ต้องเราเองเราเองครับเอ้ยมอทอสอย่าเข้าไปมอทอสโอ้โหเรียบร้อยครับมอทอสเรา กลายเป็นเมนทอสไปเลยแม่นิดเดียวเอง งานนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะไหวหรือเปล่า และอีกอย่างผมก็โอ้ warp ยิ่งกว่า support อีกเนี่ยเป็น mage นะเนี่ยโอ้ยชีวิต
I live on,
support ตอนนี้ก็เกาะ หลังตัวที่เหมือนยอนอยู่นะครับแม่
only to see everyone around me leave.
ตัว support ตัวนี้น่าจะ skill เหมือนกับตัว support ใน ROV ของเรานะครับ กำลังเกาะหลังเกาะหัวอยู่ ตอนนี้ป่าเราเข้าไปกระซวกครับโอ้โหนายเข้าไปทำไมครับ นายเข้าไปทำไมครับเขามีตั้ง3ตัว4ตัวโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ป่าเรา โอ้ยปวดหัวอีกแล้ว
Has been slain.
ยังไง โอ้ยเข้าไปไม่ดูปี่ดูขลุ่ยเลยเวรกรรมเอาเราช่วยเพื่อนก่อน เอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้โห โถมอทอสทำไมในร้านอย่างนี้อ่ะ แม่ เอ้ย หัวจิ๊บปวดนะเนี่ยหัวจิ๊บปวดเล่นกัน safe safe หน่อยต้นเกมเอง
I could wipe this world
เอาล่ะเดี๋ยวเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ
with a wave of my hand.
เอ้ยแหมเพื่อนๆเรา พอรวมกันหลายเชื้อชาติก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับให้ปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ยิ่งกว่า ROV นะครับ
An enemy has been slain.
อ้าวโอเคป่าคิวได้ครับงานนี้โอ้โห ยอนของเราเก็บไปได้เรียบร้อยครับ แต่ว่ายอนเวอร์ชัน HOK ของเราเป็นตัวหุ่นยนต์นะครับไม่
These vermin don't deserve to dream.
เอาละมา ลงล่างลงล่าง ออกมาจ้าป่าออกมาจ้า ไปปั่นป่วนอะไรเขาอีกโหในบอกว่าฝึกมาเป็น10 ปีไงโอ้โห จะเรียบร้อยอีกไหมเนี่ย ปลาออกมาออกมา ออกคนได้ไหมเนี่ย นี่ทำไปช่วยคงตุยไปแล้วสินะ
Ultimate not ready yet.
โอเคครับมา carry เราเก่งมากโอ้ support เรา
Copy that. An enemy has been slain.
โอ้ โห โอ้ย support มาเกาะหัวแล้วก็ใช้ skill ลัดโอ้สุดยอด
You have slain an enemy.
โอเคครับผม kill ได้เป็น1ตัว มา กลับมาที่เลนกลางของเราครับแต่ดูเหมือนว่าป่าทาง buff แดงจะมีปัญหาครับ ยังไงครับ มอทอสป้อมแตกไปแล้วสินะเดี๋ยวต้องลงไปช่วยแล้ว แป๊บหนึ่งนะจ๊ะใจเย็นๆนะขอเคลียร์คลิปก่อน skill warp ยังไม่พร้อมจ้ะอีก8วิ7วินะจ๊ะ อ่ะยังไง ไปลงไปต่อด้านล่าง เอาละโอ้โหด้านล่างโอ้โหป่าไปก่อนเลยครับตอนนี้ตามด้วยโอ้โหมอทอส เรียบร้อยครับ ยังไงครับไม่ต้องเข้ามาครับไม่ต้องเข้ามาครับนี่แน่ ป้อมนี้ผมห่วงครับ ดูเหมือนว่าตัว HOK นี่เพื่อนๆจะชอบติดบู๊มากกว่าจะติดถล่มป้อมกันนะครับโอ้ หัวจี้ปวด
You thought you'd overcome the darkness,
ป้อมกลางโดนอีกแล้วป้อม เรา
but doubt continues to eat at your heart.
เอา กลับขึ้นไปด้านบนครับ เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อน
Your turret has been destroyed.
โอ้ โห หมุนซะป้อมพังเลย กลับขึ้นไปด้านบน
Your turret has been destroyed.
ไป ยังไงเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ เอายิงลำแสงเลเซอร์ไปก่อน
Ally has been
วูบโอ้โห โดนเหมือนสะกิดเลยเนี่ยโอ้โห นี่มัน damage จริงไหมเนี่ยโอ้ skill ulti เรา ตรงกลางโอ้โหยอนเอาเรื่องครับโอ้โห support
I could wipe this world clean with a wave of my hand.
กับยอน โอ้ป่าไปก่อนเลยตามด้วยยอนนะครับ support จะรอดชีวิตหรือไม่ แต่ดูท่าน่าจะไม่รอดนะครับมอทอส
Slain.
โอ้ยหัวที่ปวดครับ
Being in battle
หนักกว่าวี เราอีก
reminds me of my past glories.
ลงไปด้านล่างลงไปด้านล่าง มา ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยนายชื่ออะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ย เจอพลัง damage เข้าไป ผลักออกไปก่อนผลักออกไปก่อน เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน นั่นแน่ ยอดเยี่ยมครับ อะไรเนี่ย enemy is out jungle อ๋อป่าอยู่ในเอ้ยไม่ใช่ศัตรู อยู่ในป่าของเราสินะโอเคไม่เป็นไร
I live on, only to see everyone around me.
มาเคลียร์ด้านบนก่อนเคลียร์ด้านบนก่อน เอามาสิมาสิ มาสิโธเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งก็โดนลุมสิครับเรียบร้อยครับแม่มอทอสคิวไปได้แล้วอ้าวคนนี้มายืนจดจดจ้องจ้องอะไรครับจดจดจ้องจ้องอะไรมาสิมาสิเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอลุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีพวกโอ้โหเรียบร้อยครับเจอพลังเอ้ยเจอพลังขึ้นเต่าของเราไปแหมวันนี้ลิ้นเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้สงสัยไม่ได้อัดเกมนานลิ้นมันเลยไม่สัมพันธ์กับความคิดนะครับเอาละมา นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยครับแม่แต่ยอรัดไม่ได้ เฮ้ย เอาเป็นเมดก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ย
I could wipe this world clean with a wave of my hand.
เป็นคน เล่นเก่งก็เหนื่อยแบบนี้เนี่ยต้องว้าไปช่วยเพื่อน ชีวิต เอาละครับกลับไปด้านบนครับกลับไปด้านบนครับ ตอนนี้ฟาร์มเราเกิดยังครับฟาร์มครับแม่ มันเหมือนนาคอสมากเลยนะตัวนี้เนี่ย นายใช่นา คอสปะเนี่ยฮะ
You thought you'd overcome the darkness,
นายชื่อนาคอสหรือเปล่า โอ้โหแม่เข้าไปเปิด
but doubt continues
อย่างไม่กลัวอะไรครับคิดว่าเพื่อนจะเข้าไปช่วยครับแต่ยังไงครับโอ้โหคิวได้ไปหนึ่งครับแต่รอดออกมาไหมรอดออกมาไหม
at your heart.
เอาลุ้นครับเอาไป warp ใส่เขาอีกเอา โอเคหนีออกไปได้ครับโอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่ามอทอสผมคงต้องปล่อยนะครับเพราะว่าเข้าไปช่วยไม่ได้ ได้แต่ยืนดูต่างหน้าครับ มากลับไป ลงไปที่ด้านล่างครับ งานนี้แหม่ป้อมเราโอ้โหต้องบอกว่าถ้าดูจากรูปเกมนี่เราเสียเปรียบป้อมมากเลยนะตอนนี้ ต้องอาศัยกำลังจากเพื่อนแล้วเอามาเสียบ ถึงผมเป็น mage ผมก็ไม่ท้อครับอ้าวมาสิมาสิ เมื่อกี้กด skill ผิดไปหน่อยเอาชาร์จโอ้โหแม่หลุดจากขึ้นเต่าไปได้โอ้โหอุ้ยนายนี่หนีเก่งมากครับไม่ แต่ว่าตัวนาคอสของเราก็ kill ไปได้ครับไม่รู้ว่าชื่อนาคอสหรือเปล่า ก็ยังเรียกไม่ถูกนะจ๊ะ kill ได้หนึ่งแล้วก็ตายหนึ่งอีกแล้วนะจ๊ะแม่ตอนนี้ทีมของเรากลับมาตีตื้นได้นะครับจากต้นเกมที่เราแจกกันไปเยอะนะครับไม่ อ่ะไปมอทอส นายก็เปิดพัดลมสู้เต็มฟัดกันเลยนะแม่ ประหยัดไฟเบอร์5มากมาก อ่ะ มาลุยลุยลุยสิครับลุยมาสิมาสิตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยชื่อแม็กก็บ้างเนี่ยฮะ ใช่นายแม็กแน่ๆ จะทำไมอุ้ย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 จะเอาเรื่องเหรอเอาเหรอมาสิมาสิโอ้โหไม่แน่จริงนี่นะ แหมเราก็เก่งเฉพาะตอนอยู่ในป้อมซะด้วย อ่ะมาสิชาร์จชาร์จนี่แหละชาร์จเลย เป็นไง Ultimate not ready yet โอเค ready yet นะ ไม่ได้ดอเด็กนะจ๊ะทอทหารนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าคิดไปไกลนะจ๊ะแม่เดี๋ยวติดเลทอีกนะนี่ เอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เป็น mage เกมนี้ เป็น mage เกมนี้มันเหนื่อยเหลือเกิน โอ้โหป้อมเละเทะหมดเลย ชีวิต อ้าว อ๋อ มีคนโดน Dark Slayer ตายนะครับ น่าจะเป็นทีมฝ่ายนั้นนะจ๊ะ อ่ะกะไป อะไรอะ assemble แปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปเปิด Google ที่หลัง เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเพื่อนมีปัญหาครับเพื่อนมีปัญหาอีกแล้ว เราต้องเข้าไปช่วยครับเราก็คิวได้ไปหนึ่งครับชาร์จพลังโอ้โหลด damage ไปหน่อยนี่โอ้โหมันจะตุยเรามันจะตุยเราอ้าวไม่ทำให้เราตุยครับมา เรียบร้อย ตอนนี้เราจะได้มังกรหรือเปล่า ตรงนี้มันเป็นมังกรหรือ Dark เนี่ยดูไม่ออกเหมือนกันเอาด้านบนมีปัญหาแล้วแต่เราไม่ไหวแล้วขอกลับไปเอาเลือดก่อน มาโอ้โหยอนของเรา triple kill ไปได้ครับมางานนี้ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว ชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยไปศึกษาที่หลังนะจ๊ะ ฝ่ายโน้นดูเหมือนว่า จะเสียเปรียบเรานะครับจากต้นเกมที่ได้เปรียบนะครับพอ carry เราเกิดนะครับมา
I could wipe this world clean with a wave of my hand.
ฝ่ายโน้นก็ไปกันไม่ ถูกเลยทีเดียว
Your team has destroyed a turret.
อ่ะ งานนี้ต้องถอยกลับมาก่อนครับเพราะว่าเพื่อนถอยกลับมาแล้ว มาจะจดจ้องๆอยู่ตรงนี้นะครับมีใครจะเอาอะไรไหมเอา buff เอา buff ไหม ถ้าไม่ เอา เดี๋ยวเคลียร์เลนกลางก่อนนะจ๊ะ
You thought you'd overcome the darkness,
มา
but doubt continues to eat at your heart.
พี่ขอเคลียร์ เลนกลางก่อน อย่าเพิ่งเปิดศึกกันเด้อ ว่าสั้นว่า แหมติดมาจากช่องฟิลเดอร์นะครับวัสันว่า วัสันว่า
Being in battle
มาสิมาสิวั สัน
reminds me of my past glories.
ว่า มานี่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  เอาสิเอาสิมาสิมาสิ เข้ามาเข้ามา อ้าวยังไงครับ โอ้โหปล่อยตัวอะไรมาเนี่ยฮะ
An ally has been slain.
เม ดอะไรมีหุ่นยนต์ด้วยฮะนี่ชาร์จพลังใส่เข้าไป
Double kill.
เอาส่งกำลังใจให้แบบฟิลเดอร์ซัน
An enemy has been slain.
นี่แน่โอ้โห มอทอส
Triple kill.
สุดยอดครับโอ้โห
Quadra kill.
ย้อน คอสคิวโอ้โห แม่
These vermin
ยอน HOK เรานี่
don't deserve to breathe.
โอ้โห skill แรงจริงๆครับแม่สุดยอด งานนี้ดูเหมือนว่าจะจบได้เลยนะครับแต่อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าจะจบหรือเปล่านะจ๊ะ มา กลับมา อ่ะตีป้อมตีป้อมตีป้อมนั่นแหละถ้าจบได้จบเลยจบได้จบ เลย
Your team has destroyed a turret.
มีพี่ อยู่เป็นเพื่อนยังไงก็จบได้อยู่แล้วน้องเอาตีเข้าไปตีเข้าไปอ่ะเอาเข้ามาทำไมครับเจอ skill stun เข้าไปสิครับเรียบร้อยครับแม่ได้
Rampage.
kill ก่อนจบป้อมครับ งานนี้ฝ่ายที่เราชนะก็เป็นฝ่ายเราอีกแล้ว
Victory.
victory ครับเยี่ยมเยี่ยมโอ้โห เอ้ย แม่ เอ้ยถ้ายอนไม่เกิดนี่เราก็ไม่รอดนะครับ อุตส่าห์ warp ยิ่งกว่า support โอ้โห เอาละครับตอนนี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับโดยการชนะไป14ตานะจ๊ะยังไม่แพ้เลยสักตา เอาละ MVP ก็เป็นของ อะไรเนี่ยซูกุน่านะครับมา ไอจุดๆด้านบนอ่านไม่ถูกนะจ๊ะ เอาละครับทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ <laughs> แหม ป่าของเรากดยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวอ่ะดูเหมือนว่าจะมาจากไชน่านะครับเอ้ย Chinese เอ้ยไชน่าถูกแล้วอ่ะ กดไลค์ให้นะจ๊ะ เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ leeongame ก็ขอตัดจบแบบละครฝรั่งเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย